วันที่ผมชุมนุมทางการเมืองนะครับผมก็ยืนยันว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลังผมนะครับในวันที่ผมเป็นนักการเมืองผมก็ไม่ได้ไปอยู่เบื้องหลังใครนะครับผมยืนยันว่า เยาวชนคนรุ่นใหม่ในยุคนี้นะครับเขาไม่ยอมให้ใครไปอยู่เบื้องหลังหรอกฮะ
จะมีการคุณชาดาอาจจะบอกว่าจะมีการเปิดบัญชีผู้ที่อยู่เบื้องหลังม็อบแล้วอาจจะมีเป็นลักษณะผู้ช่วยสสถ้าไม่ใช่พี่โรมอาจจะเป็นผู้ช่วยด้วยไหม
ผมคิดว่าเปิดเลยครับ ผมว่าเปิดเลยคือจริงๆตอนที่คุณชาดาออกมาเดินมาหาผมนะครับเดินมาหาผมแล้วก็ มาพูดที่น้ำเสียงอาจจะอ่อนลงสักหน่อยนะฮะแล้วก็บอกว่าโอเคผมไม่แฟร์ผมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ พวกเราเองนะครับมีทั้งผมมีทั้งสสปกรณ์วุฒินะครับสสธีรชัยเนี่ยเราถามร่วมกันฮะเปิดเลยเราอยากรู้เหมือนกันเปิดเลย คือที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่กับข้อกล่าวหานะครับที่เลื่อนลอยจินตนาการเอาเองสะกดจิตตัวเองทุกวันนะฮะ เราเองก็อยากจะทราบว่าไอ้ข้อเท็จจริงเนี่ยไหนอยากดูเหมือนกันรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ที่ทำบัญชีเรื่องผู้มีอิทธิพลเนี่ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครบ้างนะครับที่เป็นผู้มีอิทธิพลใครบ้างในเมื่อท่านมีข้อมูลอะไรต่างๆที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยท่านเปิดเลยครับเราจะได้ใช้กลไกของกฎหมายในการแก้ปัญหา อย่างผมขอแวะไปที่บัญชีผู้มีอิทธิพลนะฮะเพราะวันนี้สื่อมวลชนหลายท่านก็อาจจะไม่ได้ไปถามแล้วนะครับผมก็อยากจะรู้วันนี้บัญชีผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยตกลงมันมีรายละเอียดยังไงผมอยากรู้ว่าที่อุทัยธานีเนี่ยใครเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ ชื่อขึ้นต้นชอช้างหรือเปล่านะครับหรือไม่มีชื่อนี้นะครับก็อยากจะทราบนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า เราอยู่กันบนแฟกต์ดีกว่าไหมครับเราอยู่บนข้อเท็จจริงดีกว่าไหมครับผมคิดว่าอย่ามาใช้วิธีการบอกว่าเอ้ยผมมีข้อมูลนั้นมีข้อมูลนี้ท่านเป็นถึงรัฐมนตรี ท่านเป็นรัฐมนตรีแล้วนะครับท่านอาจจะลืมตัวไปแต่ท่านเป็นรัฐมนตรีแล้วท่านต้องใจเย็นๆท่านต้องตอบคำถามสังคมมีสิทธิ์ที่จะถามผมเป็นนักการเมืองที่มีหน้าที่ต้องตรวจสอบผมก็มีสิทธิ์ที่จะถามท่านก็มีสิทธิ์ที่จะตอบเท่านั้นเองนะครับผมคิดว่าเราอยู่ร่วมกันแบบนี้ได้แล้วถ้าเกิดมันมีข้อมูลที่ท่านเชื่อว่ามันเป็นข้อมูลที่มันผิดกฎหมายท่านก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีนะครับในการที่ท่านไม่เปิดท่านไม่ดำเนินการอะไรเนี่ยเผลอๆท่านจะผิดด้วยซ้ำไป